สาเหตุที่ผมเลือกสำนักเลขาธิการนะครับ เพราะผมเล็งเห็นว่าสำนักเลขาธิการเนี่ยมีบทบาทสำคัญต่อผมในการทำงานของผมครับ เพราะปัจจุบันผมก็ทำงานอยู่ในฝ่ายของเลขานุการโรงเรียนครับ ซึ่งผมก็มีความชำนาญในด้านนี้ค่อนข้างระดับหนึ่งเลยครับ และที่ผมเลือกสาเหตุหลักๆเลยนะครับ ก็คือเพราะผมมองเห็นว่าเนี่ยการที่จะเป็นเลขาธิการเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการประสานงาน และสนับสนุนการทำงานของสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย โดยเฉพาะการจัดการข้อมูล การวางแผน และการติดตามผล เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีระเบียบและมีประสิทธิภาพครับ นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้เรียนรู้กระบวนการบริหารการจัดการ และการทำงานร่วมกันเป็นทีมต่างๆ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างทักษะนี้ให้ผมได้อย่างดีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในการประสานงาน การทักษะการสื่อสาร และการแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดหรือปัญหาเฉพาะหน้า ทำให้ผมสามารถทำงานเพื่อเยาวชนได้อย่างยั่งยืนและเกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้น และทำให้ผมสามารถพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ขอบคุณครับ